หากกล่าวถึงชุมชนเข้มแข็ง คงหมายถึงชุมชนที่พึ่งตนเองได้ ผู้คนในชุมชนมีแต่ความรัก ความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เป็นสังคมแบบพึ่งพา และรวมถึงการให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาให้เกิดความมั่นคง ยั่งยืนภายใต้การขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง บ้านนาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ คือหมู่บ้านที่กำลังกล่าวถึง จากเดิมที่มีปัญหาด้านการเกษตรมากมาย เช่น ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ดินขาดอินทรีย์วัตถุ ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ผลผลิตข้าวลดลง เกษตรกรใช้สารเคมีในการทำการเกษตรอย่างไม่ถูกต้องและเหมาะสม ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและสุขภาพของผู้คนในชุมชน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ผลผลิตและราคาต่ำลง ปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคและบั่นทอนความเข้มแข็งของชุมชนให้อ่อนแอลง พร้อมกับปัญหาด้านสุขภาพของผู้คนในชุมชนก็เช่นเดียวกัน จากปัญหาดังกล่าวจึงเกิดการรวมตัวของชาวนา ยี่สิบห้า คน จับมือกันต่อสู้ เพื่อเอาความอยู่เย็นเป็นสุขกลับคืนมาสู่ชุมชน โดยทำการปลูกข้าวอินทรีย์ ตามคำแนะนำของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา ภายใต้กรอบการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรมส่งเสริมการเกษตร ได้มีนโยบายส่งเสริมการดำเนินงานด้านการรวมกลุ่ม ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจึงได้ขอยื่นจดทะเบียนจัดตั้งเป็น วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์บ้านนาผาง เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย โดยมีนายจำปา คำแพงเป็นประธานกลุ่ม และมีนายธีรวัฒน์ พันธุมาศเป็นเลขานุการ ทั้งนี้ทางกลุ่มได้นำเรื่องการจัดตั้งและการพัฒนากลุ่มเข้าในแผนพัฒนาชุมชน เพื่อขอรับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ จากเดิมที่มีแค่การร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เฉพาะชาวบ้านในชุมชน ทางกลุ่มได้นำแนวทางการพัฒนากลุ่มเข้าในแผนพัฒนาชุมชน เพื่อขอรับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอีกทางหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน อาทิเช่น สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สิบเอ็ด อุบลราชธานี กรมทรัพยากรน้ำบาดาล สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค เจ็ด อุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชน เทศบาลตำบลห้วย และหน่วยงานอื่นอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึง ในการสนับสนุนทางด้านวิชาการ ด้านปัจจัยการผลิต ด้านเงินทุน และเครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการผลิต จากกิจกรรมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์เพียงอย่างเดียว คงไม่ใช่ทางรอด กลุ่มจึงขยายกิจกรรมให้หลากหลายและสอดคล้อง เกื้อหนุนกิจกรรมของสมาชิก โดยเน้นการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้เป็นหลัก ดังนี้ หนึ่ง โรงสีข้าวชุมชน สอง การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ สาม การแปรรูปข้าว สี่ การปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ ห้า เลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ หก กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คนในชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ ทุกครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปันผลกำไรในทุกปี จากที่กล่าวมา กิจกรรมที่มีความโดดเด่นและมั่นคง สร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มและชุมชนคือ การปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ โดยสมาชิกรวมกลุ่มการผลิต ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา และหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ผลผลิตของกลุ่มผ่านการตรวจสอบและได้รับการรับรองคุณภาพใบคิว จากกรมวิชาการเกษตร และผ่านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น และสหภาพยุโรป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มสามารถผลิตข้าวได้ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ตัน และได้นำข้าวเปลือกส่งขายให้กับผู้ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี และส่วนหนึ่งได้นำไปแปรรูปเป็นข้าวกล้อง เพื่อส่งขายในเขตพื้นที่และต่างจังหวัด นอกจากนั้นกลุ่มยังพัฒนาและคิดค้น โดยได้นำข้าวพันธุ์อื่นๆ เช่น ข้าวหอมนิล ข้าวหอมมะลิแดง มาปลูกทดลองตามหลักวิชาการเกษตร รวมถึงการคิดค้นด้านการแปรรูป ด้วยภูมิปัญญาต่างๆ เช่น การผลิตข้าวฮาง การผลิตข้าวกล้องงอก เพื่อเปิดโอกาสทางการค้าอีกทางหนึ่ง รองลงมาคือกิจกรรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องและสนับสนุนกิจกรรมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ โดยกลุ่มจะนำเศษวัสดุที่เหลือจากโรงสีข้าวมาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ และนำไปจำหน่ายให้สมาชิกในราคาถูก ส่วนเกินความต้องการของสมาชิกจะจำหน่ายให้เกษตรกรรายอื่นต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้จำนวน สองร้อยห้าสิบ ตัน กิจกรรมโรงสีข้าวชุมชน เป็นกิจกรรมที่กลุ่มตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้มีความมั่นคงและเข้มแข็ง เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของกลุ่ม จากที่เคยจำหน่ายในรูปแบบข้าวเปลือกอย่างเดียว แต่เมื่อนำมาแปรรูปเป็นข้าวสาร ข้าวกล้อง หรือข้าวฮาง ก็เป็นการเพิ่มทางเลือกและโอกาสทางการตลาด มีความสามารถในการแข่งขันได้สูงขึ้น สำหรับกิจกรรมการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ และการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เป็นกิจกรรมเสริมของกลุ่มที่สมาชิกดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้บริโภคในครัวเรือนที่เหลือก็จำหน่ายเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่ชาวบ้านนาผางภาคภูมิใจ และรางวัลแห่งความสำเร็จนี้ทำให้กลุ่มได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก